สถานการณ์ในตะวันออกกลางเนี่ยนะครับมันร้อนระอุขึ้นมาอย่างมากอีกครั้งหนึ่งแล้วถ้ามันกลับมาปะทุอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนักวิเคราะห์หลายคนก็มองตรงกันว่ามันจะเป็นมันจะเป็นสงครามที่อาจจะเกินที่จะควบคุมได้ ทำไมมันถึงกลับมาปะทุอีกครั้งหนึ่งสาเหตุก็มาจากการที่กลุ่มฮูซี่เนี่ยโจมตีเข้าไปในอิสราเอลที่สนามบินนะครับเป็นกูเรียนแล้วก็ทำให้เครื่องบินการสัญจรนะครับทางอากาศเนี่ยปั่นป่วนพอสมควรกาซาขณะนี้เนี่ยสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นก็คือผู้คนในกาซากำลังเผชิญกับภาวะความอดอยากหิวโหยคือไม่มีอาหารกินแล้วก็ทยอยเสียชีวิตกันนะครับไปแล้วหลายราย